ช่วยหน้าล้างมือล้างคือล้างบังคองกินข้าวน้ำ รับเศษของทานเหตุ เหี่ยห้วยหาดในเขตอาหามควงเขตบางพองนางเหยียดแข้งและเหยียดขามบางพองนางลับตาและง่วงเหงาเฮานอนอิงเสาและพิงฝามบางพองมีท่าละกาลูกน้อยห้องหำไห้แอวกินนมบางพอง เล่นปบมือเล่นเป็นต้นยอกหล่อกันแลเฮียตามภาษาของเด็กน้อยบอนได้คอยยำแยงพุ่งขาทั้งหลายขอแต่งขันสมมาคารวะบูชาแก่สัพพัญญูเจ้าตนเป็นเขาโปรดสัตว์อยู่เนืองน้องส่วนที่สองขอสมมาบูชาแก่พระโลกุตระเจ้า อันเป็นเงาแห่งพระแสงศาสนาส่วนที่สามพุงขาทั้งหลายขอสมมาคารวะแก่พระอริยสงฆ์เจ้า พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตลอดทั้งแม่สาแม่ชีอยู่ในอาหามขอสมมาแก่พระสถูปพระพุทธรูปและเจดีย์ทั้งโพสีและกุฏิวิหารวัดมาอาหามทุกแห่งจัดเป็นส่วนที่สี่ส่วนที่ห้านั้นปุงขาพระเจ้าทั้งหลายขอสมมาบูชาแก่เทพบุตรเทวดาอินทราธิราชพระมหาพรหมยมราชท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กับทั้งนางหน่อยธรณีเป็นเขา ขอจงอโหสิกรรมนำเสียยังโทษอันอาจเกิดอันสาโหดท่วงทั้งปวงพุ่งขาฟังหลาย อาพุงขาทั้งหลายขออำนาจของผลสินทาน แห่งการกระทำในบวรพระพุทธศาสนาในเมื่อนี้ ตั้งแต่เช้าเท่ากลางวันและถึงคำเทศนาธรรมจนจบลงแล้วทวน13การปุงขาทั้งหลายตั้งใจฟังธรรมแก่และขอขับไหว้บูชาไอ้สมมาคารวะวัดนี้ขอ ทิพพรทั้งหาทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ จงสถิตสถาพรในบวรขันธสันดานแห่งกุ้งขาพระเจ้าทั้งหลายตลอดกาลละนานเทอญเอายกขันไม่ขึ้นซะก่อนเด้อ
สาธุ
เอาขันดอกไม้ไปถวายประเคนประท่านสงฆ์ ขันดอกไม้ ถวายลูกพระอยู่ทั้งหนาเฮ้านี่ก็ได้ พุ่นหลวงพี่สังวานพุ่นทั้งหนาหัวแถว เฮาเข้าไปบ่ถึงกับบ่เป็นหยังดอกเอาเตรียมน้ำตรวจน้ำรับพรเด้อบัดนี้เด้อ
รับพรเด้อบัดนี้รับพรเอา
บาปกรรมน้ำเสียซึ่งโทษออกไป
รับพรทั้งเมดปีนี้จบบุญพระเวท ยะถาวาริวหาปูลาปริปุเรนติสาทลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมัน
เตมภวันวันต
ต ลายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวัน
ทานาสี
เลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโล
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโสอัตถรัตโตสุขิโต
เวลุน
โห พุทธศาสเนอโลโคสุขิโต
โห
หิสหสะเพหิยาติภิสาอัตถรัตถาสุขิตา
เวลุนหาปุต
ทสาสเนอโลคาสุขิตา
โห
สหสะเพหิยาติภิเตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณ
หา
พุทธศาสเนอโลคาสุขิตา ทัสหสะเพหิยาติภิ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนา
ตยเตช
ชสาธุคโลคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัต
ทวาอเนกาอัน
ตรายาปิวินาศสันตุอาเสสโตชยสิทธิทนังลาภัง
โส
ทิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโภ
ทางบุตรีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพ
ทานุ
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
กลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพ
พธรร
มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
กลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภะวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุ เอา
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อ
เดี๋ยวเด้อ หลวงพี่เก็บเก้าอี้ออกเอาผลไม้ไว้ให้โยมทีนี้เอาไปว่างคนแล้วบ่ต้องแย่งกันไว้ว่างคนเก็บเก้าอี้ออกก่อนเอาเก้าอี้ออกก่อนเน้นเก็บเก้าอี้ออกรวมเก้าอี้ไปไว้ที่เดิมหนุนร่มขาม เอาค่อยยกค่อยยก ยกผ่านออกไปหลวงพี่ยกพานยกก็ยกซอยกันนี่ไม่ยกผลไม้ออกไป ยกออกยกออกไปค่อยๆยกทีละอันทีละอันออกไป ซอยกันซอยกันพ่อว่างนั่นละ เอาว่างเอามาทั้งพี่หลวงพ่อเกิกว่างอยู่มันติดถือพุ่มมาทั้งพี่ว่างที่พี่ เอามาเอามาเอาไม่ออกมาลุกขึ้นมาเอา เพิ่นยกให้แล้ว
ลูกก็ไปเอาเครื่องบวงสรวงบูชาเด้อ
เอาไปทั้งพี่ไปว่างทั้งพี่ว่างทั้งพี่
ค่ายของมัดซี่ มัดซี่เราไปหาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเข้าป่าในดง
ตาม
ได้หัวเผือกหัวมันผลไม้มา
ตอนผู้ใดเห็นมา
ว่า